กับผม แมว ลืมชื่อรายการอีกแล้ว fuck you วันนี้ผมมาเล่นมัน EP แรกฮะมันเกาะล้างโอ้โหตลอดแหละ EP แรกจบมากเลย EP เดียวจบเลย แม่งไม่ทำอีกเลย นี่นะครับ ที่นี่นะครับ โอ้โห เรือสะอาดเลยนะเกาะล้าง วันนี้จะมีคนมาเล่นด้วยนะครับ กระตุกขี้หายเลย ขี้แทบแตก โอ้โห กระตุกแบบนี้ ขี้แตกไปเลยไป แต่มันก็ไม่ค่อยกระตุกมากนะ โปรแกรมนี้มันขี้หายเนาะ ความจริงแล้วเล่นธรรมดาก็แหลกอยู่นะ แหลกอยู่นิดหน่อย แต่คนที่เล่นกับเราทำไมแม่งเสือกไม่แหลก แหลกอยู่คนเดียว น่าสงสวย ตรงนี้น่าเป็นพื้นที่สร้างบ้านเหมาะดี เหมืองเรามาเป็นเหมืองกัน ขุดเหมืองไปวันที่3โอ้ยแหลกจนกูกลายเป็นล็อกไว้เลยเนี่ย ล็อกไว้เลย กระตุกชิหายเลย ผมขอตัดคลิปไปแล้วกัน เสียงดังตอนนี้ผมขอตัดคลิปไปตอนสร้างบ้านเสร็จเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมฟาร์มของกันไปได้เยอะแล้วแหละ ตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนจากบ้านดินเป็นบ้านหินนะครับ
เฮ้ยบ้านไม้
เอ้ยบ้านไม้ เออใช่ และไปติดตาม รายการอะไรนะ จะเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วด้วยซ้ำ ไม่ใช่รายการของผมนะครับ ของน้องผมนะครับ ชื่อว่า
ลบไปนานแล้ว
อ่ะลบนานแล้วอ่ะ
ชื่อว่าลบไปนานแล้วนะครับ
<laughs> เดี๋ยวตบเกียนเลย
เจเลนเจอร์
พวกก็มีไม่ใช้ อ่ะ เอาไป ตอนนี้ยังแหลกเลย เดี๋ยวขอสต็อปไว้ก่อนสักพักหนึ่ง ตอนนี้ผมก็จะนอนแล้วนะครับ ชิบหายแล้วครับ มาถ่ายตอนดึกๆซะด้วยนะ เรียนก็ต้องไป ลืมจัดตาราง โอ้ ไป หยุดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ